อิหยังอีกล่ะ คนที่ชมว่าอีเวียสวย
โอ้ย
มันสวยตรงไหน อยู่เหมือนฮิปโปที่ตายแล้วขึ้นอืดมากกว่า เอ้า
โอ้ยเนาะมันก็โพดโพดเจ้าไปอยู่หู้ใดปองใดมาด้วยนี่
ข้อยเหมือนหมูเด้งบ่
คือว่าบ่ให้เกียรติกันแท้ฮะในหัวเจ้าคือสิมีแต่อันเดียวเนาะจังว่าบ่ได้เจริญรุ่งเรือง
หรือจั่งใด เจ้าหญิงเอลซ่าอีกแล้วนะ
มันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันโพดเป็นโพผมถามเนี่ยฮิปโปว่าไหนสิมางามซ้ำนี่เออเออหน้าตาผู้เว้านั่นเอาเฟซจริงตี้มาเออ
เออ <laughs>
ทำไมต้องเอาแบบอวตารไล่ตัวตนมาเขาเอิ้นว่ากระจอกคนแบบนี้เขาเรียกว่ากระจอกผมบอกเลย
อืม อืม
ไม่จริงจริงเขาบอก
อืม <chuckles>
จริงๆมาพ่อพี่มาพ่อผัวเขาพี่เออ
อืม
มึงอย่านะ
อืม ได้นะ
บอกให้นะปากอยู่ซื้ออยู่ซื้อแขวเทิงนะสิบอกให้นะ
อยู่ซื่อเด้อ
มาพี่น้องพี่เจ้าอีเป็ดพี่ก็สมพักบอกเลยคันเจ๊งจริงนี่บ่แล้วดอกมื้อนี้คันบ่สวน
<chuckles> อืม ถูกผัวเขาด่าเป็นได เป็นได อืม
ผิดเพิ่งเกิดเป็นผิดปลาผิดผู้เดียวอืม
อืม
บ่ต้องว่าหยังเจ้าอยู่ซื่อ
อืมเห็นบ่นั่นล่ะ
ข่อยจัดการมันเองอืม
คัก เลิศค่ะ
ไม่เจ๋งจริงนี่หว่า
<chuckles>
อืมเอาเอาแบบปลอมๆมาน่ะอืม
อืม
พันปลอมบ่อืม
<laughs>
เออแบบจริงมาหน่อยดิอืมเขาไม่ตัวคนเดียวนะ
อืม
เขามีสามีเขาอยู่
อืม
พูดอะไรว่างด้วย
มีผัวหรือยัง มาว่าให้คนอื่นน่ะ
อืม ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงหรอกยามหลด
<chuckles>
บอกหรอกอืมจะไปถากถางเขาเรื่อยไปอืมเขามีพ่อมีแม่เจ้าคือกันเจ้าก็มีพ่อมีแม่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาปลูกแต่ละคนน่ะถูกปลูกฝังมาดีตั้งแต่ชาติกำเนิดเขาแล้วอืมคนบ่ดีแบบเจ้านั่นล่ะอืมถูกปลูกฝังแบบนี้เป็นไงข่อยบอกเจ้านี่เจ้าสิรู้สึกยังไงเออ
อืม บ่รู้สึก กูบ่รู้สึก กูเป็นตัวปลอมมันสิ <laughs>
บ่ได้อิหยังเด้อสิบอกให้โหโมโหหิวอยู่นี่
<chuckles>
คนเราน่ะดีมาแต่ชาติกำเนิดหมดนั่นแหละพ่อแม่เขาปลูกฝังมาดีเจ้ายังไม่เห็นสังคมเขาเสื่อมเสียสังคมบ่ดีก็ย้อนมีพวกมีแบบเจ้านี่แหละอยู่ผมจะบอกให้เด้อ
อืม เออ บาย
พยายามคิดดีทำดีหน่อยโลกเขาจะประเทศโลกจะได้เป็นสวยๆเออเฮ็ดตัวต่ำเองต่ำลง คนดีผมก็ว่าดีนะพี่น้องครับ คนบ่ดีบ่ให้ค่ามันบอกซื่อซะอยู่ซื้อมาว่าผู้อื่นเนาะไผสิบ่เกลียดอ๋อลูกก็มีพ่อมีแม่อยู่ ตัวผมสิแต่งมาได้แต่ว่าจักบาท อืมจะมาเว้าได้จังได
<chuckles> อืม
อืม
ก็สวยอ่ะ ผู้ชาย
อืม
ปอง
พ่อแม่เขาดูแลมากเนี่ยขึ้นมาผมได้ดูแลแทนเขาอืม
<chuckles>
<laughs>
อืม
เพราะฉะนั้นผมเนี่ย เป็นผู้ปกครองเขาโดยตรง
<chuckles>
ไม่ได้มาพูดกับผมเดี๋ยวไปวิจารณ์เขาแบบนั้น มันเสียมารยาทมันเหมือนบ่งบอกว่าชาติตระกูลเราน่ะ มาแบบผิดเพี้ยน คนที่ชาติตระกูลดีเขาเขาจะไม่มาแบบนี้ เขาจะให้เกียรติกัน อืม
จะพูดว่า ไม่มีคนสั่งสอนหรอกก็สงสารคน คนที่โดนกล่าวหาเนาะเนาะ
แมนแล้วก็อีกหลายๆคนน่ะ ที่ที่เพิ่นถึกน่ะอย่าไปทำกับแบบนี้กับเขา เออ มาโลดมาบอกใกล้ๆผมไม่ได้ว่าเด้ให้มาบอกใกล้ๆเจ้าสิกล้าบอกใกล้เขาบอ
อืม อืม
อย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดโดยที่ไม่มีตัวตนเด็ดขาด มันกระจอก ผมจะบอกให้
กระจอก
มันไม่เป็นจริงบอกเลย
<chuckles>
เกิดมามันให้คนมาเหยียบย่ำง่ายๆเลยเพื่อจะเกิดมาหลายคน ตายตายเสียเดียว เกิดทางไหนตายหรือเปล่าจะเกิดหรือเปล่า
อืม
แล้วบอกเขา อืมเขาที่ว่าเขาน่ะบ่มาพูดใกล้ๆฝ่ามือนี่ เออ
<chuckles>
อย่าไปไปไว้ว่าไว้ไก่ฝ่ามือแค่นั้นละ
คือเป็นศูนย์ศูนย์เพิ่นนี่มื้อนี้
ไม่ คือ
<chuckles>
บางทีน่ะ เราโดนกระทำเรื่อยๆน่ะ ถ้าไม่รุนแรงถ้าไม่อะไรก็ไม่ว่านะยกมือไหว้ผมนี่เป็นคนตอบคอมเมนต์ทุกวัน
เอา
จะเป็นว่าค่าค่ะ หรือผมเนี่ย ผมเป็นคนตอบ ผมให้เกียรติทุกคนที่เข้ามา ไม่เชื่อ ย้อนไปเลยนะครับ ด่าผมแค่นั้น ผมก็ยกมือไหว้ยิ้ม อืม มีคอมเมนต์นี้ ผมออกมาพูดเนี่ย เนี่ย อืม
ด่าดูหลายผู้นี้
โอ้ย
เห็นว่าบ่ปากอะด่าว่าซั่นเจ้าหญิงเอลซ่านี่
ข่อยก็เป็นพระอิฐพระพูนอืม
จะเป็นงามคัก
น้ำหยดลงหินหินนั่นก่อนเนาะเจ้าก็ดีข่อยขอละเนอะขอละนะ อย่าไปทำแบบนี้เหมือนคนอื่น รู้สึกรู้จักห่วงความรู้สึกเขาด้วย กว่าเขาจะทำคลิปทำอะไรมา อินฟูคนอื่นเขาจะทำคลิปมาเขาแลกด้วยความคิดเหน็ดเหนื่อยทุกอย่าง อืม พลังกายพลังใจลงทุน
อืม
ไม่คุณดู
กินจนอ้วนแล้วเนี่ย
คุณไม่ดู อืม กินจนอ้วนนะนี่เออ
<laughs>
นี่กินจนดำจนแหลวไปเลยเออกินจนตาสวดเลยนี่เออ กว่าเขาจะทำคิดออกมาหล่อล้อมออกมาแล้วลงทุนแบบนี้เนี่ยอืม คุณไม่ดูคุณก็ผ่านเดี๋ยวว่าเสียความรู้สึกเสียความเหนื่อยล้าของเขาอย่าสิมาบั่นทอนเขา ฝากไว้คิดเนี่ยโอ้ยมาไก่ฝ่ามือเนี่ยนะเออ มาเม่นใกล้ๆนี่ฝ่ามือนี่ กูใส่หูคักเบิ่ง บอกมานะ
เป็นสูนคักแท้
พูดแล้วเนาะ
<chuckles>
เออ เอฟ ซี ที่ฮักเฮาเพิ่นก็สิมา เอ่อ บั่นทอนจิตใจเพิ่นนำเด้คุณคุณไม่รู้ก็หาก็ผ่านไปเห็นเวลาคอมเมนต์เขาเข้าใจบ่
อืมอืม
เออเขาต้องมานู่นนี่นั่นกับเราทั้งทั้งที่เขาน่าจะแบบเออดูกันเพลิดเพลินมีความสุขคลายเครียดมีความสุขเออ
อืม
เออน้องเบียร์กินเยอะอ้วนอย่างนี้ก็ว่าไปเออ
อืม อืมใช่
บ้านจะบอกฮิปโปเออ
<laughs>
ฮิปโปมันงามแท้ ศูนย์เนาะ บอกเมียกูเนาะ
<laughs> อืม
กันอยู่ใกล้กันขึ้นเฮือนพยาบาลแล้วจะบอกให้อืม สิ่งที่สร้างสรรค์น่ะเอามาทำเอามาคิดประเทศเราโลกเราจะได้สวยงามอืม
มันสิว่าอัน โอ๊ยก็ไม่ยอมรับความจริง ยอมรับความจริงว่าอ้วนไง
ยอมจังได้
<chuckles>
บ้านเจ้าบอกฮิปโปมางามหนึ่งเออ บ้านเจ้าตี้ เอาคนไปเปรียบใส่ฮิปโปนั่น
<laughs>
เอาบอกเคยเอาเจ้าไปเปรียบใส่ลิงกอกเอาอยู่บ่เออ
<laughs>
เด้อ อ้วนไม่สวยก็ว่าไปอย่างกินเยอะอ้วนอืมฮิปโป
อืม <laughs>
บ้านเจ้าตี้
<laughs>
นี่มาเอานี่กันว่าอะไรกันมาเอาแจวสมผักไปกินนี่เออเดี๋ยวให้บอกที่อยู่มา ส่งให้ฟรีเออ
<chuckles>
อึดหลายบัน ศูนย์เว้ยว่ามาละ อืม
อื
ฮะ
ม
เขามาเบิ่งเจ้าเขามาเบิ่งเจ้าเขามาอ่านเออเขาไม่ได้คืออุดหนุนไปนี่นี่อุดหนุนไปนี่อุดหนุนข่อยแน่นี่
อืม
ข่อยกินจนตาสวดจนแหลวแล้วอันนี้กินจนอ้วนแล้วนี่เออเออ
<laughs>
ลูกเต้าเขาไม่ต้องเลี้ยงพ่อแม่เขาต้องเลี้ยงอืมจะเบิ้งบ่ ไปไปว่ามาหรอไป
หืม
ศูนย์ โทรศัพท์สิพังไหม
<chuckles>
เอา
อ๋อ
พี่น้องครับ กราบขอโทษขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ล่ะพี่น้องที่เคารพรักทุกคน มันสิมีบักหนึ่งดอก ที่แปลกหมู่เขามาแบบนี้พี่น้องให้ผมได้บอกให้ผมได้ว่ามันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าผมเถอะ บ่เคยเห็น หนุ่ยเป็นแบบนี้บ่พี่น้อง มันนี่เหลืออดอีหลี อ้วนซ้ำอ้วนซ้ำไรกับเมียผมดอกผมหักผมแพงผมดอกเอ้าพี่น้อง ว่ากันเนาะ เมียไผแพ้กะหักผัวไผแพ้กะหัก ตะละล่ะไปพี่น้องสวัสดีครับ